สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า วี แปดสิบแปด และผู้ติดตามช่องทาง YouTube ออยอยู่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกับออยเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูม วี แปดสิบแปด รถกระบะเกรด เอ สาขาบางเลนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ติดตามช่องทาง YouTube ออยอยู่จะเห็นได้ว่าเมื่อวานออยก็รีวิวเป็นตอนเดียวให้ได้ชมกัน สาม คันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นตอนเดียวกันอีกแล้วนะคะโอ้โหลูกค้าท่านใดที่หามือสองตอนเดียวไว้ใช้งานอยู่พลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตรถตอนเดียวเข้าใหม่กันนะคะ ก็เป็นรถ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะคะ ตัวนี้ก็โฉม สองพันสิบสี่ ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะคะ นี่เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะคันนี้ออยก็เลยมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ เพื่อคุณลูกค้าหลายๆท่านหา Isuzu ตอนเดียวไว้ใช้งานกันนะคะ ก็มีให้ได้ชมหลายคันเลยนะคะสำหรับ Isuzu ตอนนี้นะคะ มีตกประมาณ สามสี่ คันเลยนะคะ จะหาเป็น รีโวก็มีนะคะ รีโวตอนเดียว วีโก้แชมป์ตอนเดียวก็มีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันรอบคันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้า ตอนเดียวนะคะ ออยเปิดดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะคะ สำหรับตอนนี้ลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ก็จองเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะสิ้นเดือนกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะหยุดชดเชยสงกรานต์กัน สี่ วันด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด เนาะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะเข้ามาจองเพื่อรับโปรโมชั่นนี้ก่อนก็รีบๆเข้ามาจองกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะสิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวหมดเดือนนี้ไปนะคะ โปรโมชั่นก็จะไม่ได้จอง แปดสิบแปด บาทแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้แถมทองด้วยนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทเลยสำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าหลายๆท่านจะเข้ามาจองเดือนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาจากเดือนหน้านะคะ ก็ยังได้โปรโมชั่นนี้อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะก็ถ้าคุณลูกค้าดาวเริ่มต้น เก้าพัน จะผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ และช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีเลย หนึ่ง ปีแรกคุณลูกค้าไม่เสียดอกเบี้ยก็จะผ่อนถูกลงไปนะคะ ส่วนมากนะคะ ทุกคลิปที่รีวิวก็จะพูดส่วนมากจะเป็นโปรโมชั่นนะคะ เพราะตอนนี้เดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็มีแถมทองนะคะ มีขับฟรี หกสิบ วันนะคะ ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัดทำไฟแนนซ์นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ สาม เดือนนะคะ แล้วก็ฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ แล้วก็จองเริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ด้านในสภาพเดิมๆค่ะคุณลูกค้า เบาะไม่มีชำรุดไม่มีขาดนะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดอยากเห็นชมรถตัวจริงนะคะ ผ่านไปผ่านมาเส้นบางเลนกำแพงแสนก็แวะเข้ามาชมได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาชมกันได้เลยนะคะ มีญาติพี่น้องที่หารถอยู่นะคะ ก็แวะมาดูให้ญาติก็ได้นะคะ หรือพาญาติมาซื้อกันนะคะ มีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน บาทเลย มาค่ะ เรามาชมเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะคะ ตัวนี้เครื่องก็สภาพเดิมๆเลยคุณลูกค้า เรารับประกันเรื่องเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะคะ สาม เดือนเลย ออกรถให้แบตเตอรี่ลูกใหม่หนึ่งลูกนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากมาฟังเสียงเครื่องมาเทสเครื่องได้เลยนะคะ เปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ถึงจันทร์เลยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าที่จะเข้ามาอยากให้โทรเข้ามานัดออยก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีออยจะอาจจะหยุดหรือว่าไม่อยู่ร้านอย่างนี้นะคะ ก็โทรเข้ามานัดออยล่วงหน้าก่อนก็ได้นะคะ ก่อนจะเข้ามานะคะ หรือมาไม่ถูกยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามเส้นทางออยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด สาม ห้า สอง สอง เก้า นะคะ มีให้เลือกชมหลายคันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับ อีซูซุ ตอนเดียวตอนนี้นะคะ ก็มีให้เลือกชมหลายคันเลยนะคะ เอาละค่ะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจเพิ่มเติมยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือรายละเอียดรถ หรือจะมองหาเป็นรุ่นอื่นตัวอื่นนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรออยโดยตรงนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด สาม ห้า สอง สอง เก้า ค่ะ วันนี้ก็มาพาเดินชมคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวย้ำราคากันช่วงท้ายอีกทีนะคะ ตัวนี้ราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทนะคะ ฝากคุณลูกค้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปแรกก็กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่า วี แปดแปด ของเรามีโปรโมชั่นเรื่อยๆเลยนะคะ ในแต่ละเดือนเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมานะคะ แล้วก็มีรถเข้ามาใหม่แล้วก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันบ่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิว อีซูซุตอนเดียวปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้าร้อย ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay